ครับสวัสดีนะครับก็พบศิษยาภิบาลในเช้าวันอังคารที่ 26 มกราคมนะครับ พระธรรมที่จะมา เลี้ยงดูจิตวิญญาณของพวกเรานั่นก็ปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ 8 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 11 ยอห์นนะครับบทที่ 8 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 11 หัวข้อ นะผมตั้งชื่อเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนั่นคือพระเยซูผู้นำศาสนาและผู้หญิง นะครับพระเยซูคือ ผู้ที่ นะถูกผู้นำศาสนาก็คือพวกฟาริสีกับธรรมจารย์เนี่ย ทดลองเพื่อที่จะหาข้อ อ้างนะครับกล่าวหาแล้วก็ประหารชีวิตพระเยซู ผู้หญิงเป็นเพียงเหยื่อเท่านั้นเองที่ถูกจับมาเพื่อที่จะใช้เพื่อทดลองพระเยซูคริสต์ บทเรียนเราได้เรียนรู้วันนี้ผมอยากจะนำให้พวกเราคิดนะ3ข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดที่1นะครับคือผู้นำศาสนาเป็นภาพของศัตรูของคริสเตียน ก็หมายถึงซาตานนั่นเอง พระคัมภีร์เนี่ยพูดอย่างชัดเจนว่าซาตานมีลักษณะนิสัยอย่างไรเรารู้ใช่ไหมครับ ในมัทธิวบทที่นะครับ4ข้อที่3บอกว่าผู้ทดลอง ซาตานเนี่ย เป็นคนที่มักจะเข้ามาทดสอบหรือทดลองล่อลวง นะครับมนุษย์ แม้กระทั่งคู่แรกและพวกแล้วมันก็ยังคงทำสิ่งนี้อยู่แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ ที่จะทดสอบล่อลวงนะครับคริสเตียน ก็ ผู้นำศาสนา นะครับก็ถูกตกเป็นเครื่องมือ นะครับของซาตานที่ใช้เพื่อทำลายพระบุตรของพระเจ้าปรากฏอยู่ในข้อที่7เพื่อทดลองพระองค์ นะครับเพราะฉะนั้น ก็คำถามที่ดีมากนะครับ เขาใช้อะไรเนี่ยทดลองพระองค์เดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับมี ในข้อตอนที่2ใน 1.2 เนี่ยซาตานนะยังมีลักษณะไม่เพียงแต่เป็นผู้ทดลอง แต่ซาตานยังเป็นผู้กล่าวโทษด้วย นะในข้อเดียวกันเขาทดลองเพื่อหาเหตุฟ้องพระองค์ ถ้าเราเปิดดูในวิวรณ์บทที่12ข้อ10นะครับเราจะพบว่า ผู้กล่าวหาคริสเตียนหรือผู้ที่กล่าวโทษฟ้องร้องคริสเตียนเนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า นั่นก็คือใครครับ ก็คือซาตานนั่นเอง พี่น้องปัจจุบันนี้ซาตานยังคงทำ ส่วนนี้อยู่ที่อย่าบางครั้งฟ้องร้อง ในจิตใจในความคิดของพวกเราว่าเราไม่คู่ควร เรานั้นแย่เรานั้นไม่เหมาะสม นะครับเราเองผิดพลาดเราทำสิ่งที่ไม่ดี เรา นะครับ ตัดสินใจไม่ถูก นะหรือเราเองเป็นคนที่ บาปหนาหรืออะไรก็ตาม เยอะแยะเต็มไปหมดมันพยายามที่จะกล่าวหาพวกเรา นะอยู่ในใจของพวกเราใส่ความคิดที่ไม่ถูกต้องในชีวิตของพวกเราเสมอ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้พวกเราต้องระมัดระวัง ในสองส่วนนี้ก็คือเรื่องของการถูกทดลอง และสองก็คือการที่ถูก กล่าวโทษหรือกล่าว ฟ้องร้องในใจความคิดของพวกเรา ข้อที่สองครับผมใช้คำว่าพระเยซูตอบสนองอย่างไรเมื่อ นะครับศัตรูของพระองค์คือผู้นำศาสนาเข้ามานะเพื่อเล่นงานพระองค์ นะครับ จริงๆเนี่ยพระเยซูในข้อที่6กับข้อที่8นะพระองค์ทรงเอานิ้ว นะเขียนที่ดิน เราเห็นว่าเวลาพระองค์ถูกโทษถูกกล่าวโทษถูกทดลองพระองค์ไม่ได้ใช้คำพูดโต้ตอบ นะอะไร เพียงแต่พระองค์ใช้นิ้วเขียนที่ดิน นะแล้วพระองค์ก็ ให้สิ่งที่พระองค์เขียนเนี่ย ทำไมครับฟ้องร้องคนที่กล่าวโทษเอง มีคนพยายามที่จะอธิบาย ตอนนี้ในข้อนี้บอกว่าพระเยซูเขียนอะไร มีคนนะเชื่อว่าพระองค์เนี่ยเขียน อาจจะเป็นไปได้คือหนึ่งเขียนความบาปของคนที่มาฟ้องร้อง นะครับพระองค์ กล่าวโทษผู้หญิงเพื่อทดลองพระองค์พระองค์จะเขียนความบาปของคนนั้นลงไป นะครับ หรือนะครับบางคนอธิบายว่าพระองค์เนี่ยเขียนบัญญัติ10ประการ ทั้ง10ข้อเพื่อที่จะ ทำไมครับ เป็นสิ่งที่ฟ้องร้องจิตใจหรือจิตสำนึกเนี่ยของคนที่ทำไมครับมา จับผิดพระองค์และกล่าวโทษผู้หญิงคนนี้ นะ แล้วปรากฏว่าพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์บอกว่า เมื่อพระองค์เงียบ นะพวกเขายิ่งทำไมครับยิ่งถามพระองค์และทำให้พระองค์นั้น ก็เริ่มที่จะพูด พระองค์ไม่เพียงแต่ใช้พระวจนะของพระเจ้าในการที่จะตอบโต้ศัตรู หรือการทดลอง นะหรือผู้กล่าวโทษกล่าวหาพวกเรา นี่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับที่พวกเราเองคริสเตียนควร ที่จะเอาแบบอย่างนะครับคือเราต้องใช้พระคำของพระเจ้ายืนหยัดอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าให้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่จะช่วยเราในการต่อสู้ตอบโต้กับศัตรูที่เข้ามา ทดลองและก็ล่อลวงกล่าวโทษชีวิตของพวกเรา ในตอนที่3ครับคือผู้หญิงกับพระเยซูกับผู้หญิงครับ ในข้อที่ 3.1 พระเยซูทรงอภัยโทษเมื่อผู้หญิงสำนึกนะครับในข้อที่ 11 พระเยซูถามหลังจากคนเนี่ย ที่ฟ้องร้องพระเยซูกล่าวโทษผู้หญิงคนนี้จากไปหมดแล้วเหลือพระเยซูกับใครครับกับผู้หญิง นั่นเป็นภาพที่บอกให้เห็นว่าไม่มีใครสามารถที่จะเป็นผู้ที่จะตัดสิน ลงโทษนะยกเว้นพระเยซูคริสต์เป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะพระเยซูอยู่กับผู้หญิงแล้วก็ถามว่าเนี่ยไม่มีใครกล่าวโทษเจ้าเอาโทษเจ้าแล้ว นะ คนที่กล่าวโทษเจ้าไปไหน นะเขาผู้หญิงคนนี้ก็พูดท่านเจ้าข้าไม่มีเลย เขาพูดด้วยหัวใจที่ทำไมครับสำนึกผิด <laughs> สำนึกผิดที่เขาเองเสียใจสิ่งที่เขาทำไปนะ แล้วเขาเรียกคำคำหนึ่งท่านเจ้าข้าในภาษาอังกฤษแปลว่า Lord หรือองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือเขายอมรับว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้านั่นเองนั่นเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อของผู้หญิงคนนี้และเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ ผู้หญิงคนนี้ได้รับการยกโทษอภัยโทษจากพระเจ้า นะใน 3.2 ไม่เพียงแต่พระองค์อภัยโทษกับพวกเรา กับผู้หญิงคนนี้นะซึ่งสมควรที่จะถูกทำไมครับตัดสินลงโทษประหารชีวิตโดยเอาหินเขวี้ยง แต่ใน 3.2 นั้นพระองค์ทรงให้โอกาสเพื่อจะปรับปรุงตัว เราสังเกตอยู่ในข้อที่ 11 พระองค์ตรัสบอกว่าจงไปเถิด และอย่าทำบาปอีก เรารู้ไหมว่าสิ่งที่พระเยซูบอกยกโทษได้กับพวกเราแล้วสิ่งที่พวกเราจะต้องทำนั่นก็คือเราเองจะไม่กลับไปทำบาปอีก นะพระเยซูเคยพูดกับคนที่ตาบอด จำแม้พระเยซูรักษาคนตาบอดในสระน้ำ นะเจ้าหายโรคแล้วอย่าทำบาปอีกมิฉะนั้นเหตุการณ์ร้ายจะเกิดขึ้นกับนะ ตัวของเจ้า พี่น้องถ้าเราได้รับการชำระล้างยกโทษอภัยบาปจากพระเจ้าแล้ว เป็นสิ่งที่พวกเราพระเจ้าให้โอกาสแก่พวกเราเราจะต้องที่จะหยุด หรือพยายามที่จะไม่กระทำบาป แล้วเพื่อเราจะได้รับทำไมครับพระคุณของพระเจ้านะ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งเราสังเกตดูให้ดีพวกฟาริสีใช้ที่จริงจับผู้หญิงคนนี้ เขาไม่มีเจตนา นะเขามีเจตนาร้ายก็คือเขาจับผู้หญิงคนนี้ขณะกำลังล่วงประเวณีตามบทบัญญัติใช่ครับของโมเสสบอกให้เอาหินเขวี้ยง คนที่ล่วงประเวณี ทั้งผู้หญิงและผู้ชายให้เสียชีวิตแต่ทำไมผู้ชายอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้แท้ที่จริง นะเป็นกับดัก เขาถูกวางการทดลองและเขาแพ้ และเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อมาทดลองไงครับพระเยซูเพราะถ้าพระเยซู บอกว่าให้ทำไมครับ ยกโทษนะพวกคนยิวก็จะ เอาหินเขวี้ยงพระเยซูเพราะไม่ได้ปฏิบัติตามบัญญัตินะของโมเสสแต่ถ้าพระเยซูบอกว่าให้ทำไมครับเอาหินเขวี้ยงผู้หญิงคนนี้ นะครับ ก็ผลตามมาก็คือเขาจะไปบอกทหารโรมันให้จับพระเยซูเพราะ กฎหมายของโรมันในเวลาขณะนั้นไม่อนุญาตให้ชาวยิวประหารชีวิตนะตัดสินลงโทษประหารชีวิตนั่นเป็นความเฉลียวฉลาด ของผู้ทดลอง นะหรือพวกผู้นำศาสนาแต่พระเจ้า พระองค์ฉลาดล้ำลึกอยู่เหนือ นะ แผนการที่ชั่วร้ายนะของเขาขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน นะครับ